ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปก่อนนะคะ
เอเฟซัสบทที่หกข้อสิบเอ็ด จงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเพื่อจะสามารถต่อสู้กับอุบายของมารได้ เอเฟซัสหกข้อสิบสาม เพราะเหตุนี้จงรับยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าไว้ เพื่อสามารถต่อสู้ในวันร้ายนั้น และเมื่อทำทุกอย่างและจะยังยืนหยัดอยู่ได้ เอเฟซัสบทที่หกข้อสิบเจ็ด จงเอาความรอดเป็นหมวกเหล็กป้องกันศีรษะ และจงถือพระแสงของพระวิญญาณคือพระวจนะของพระเจ้า สดุดีสามสิบเจ็ดข้อสามสิบเก้า ความรอดของคนชอบธรรมมาจากพระยาเวห์ พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของเขาในเวลายากลำบาก สองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบหก ฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อ ถึงแม้ว่าสภาพภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่สภาพภายในนั้นก็ได้รับการเปลี่ยนใหม่ทุกๆวันค่ะ
วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่ายุทธวิธีที่ต่อสู้กับซาตานนะคะ หรือจะพูดให้สั้นนะก็คือต่อสู้กับซาตานนะคะ ในเอเฟซัสบทที่หกข้อที่สิบเอ็ดจงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า เพื่อจะต่อต้านยุทธอุบายของพยามารได้ คุณพระเจ้าสำหรับยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าที่พระองค์เตรียมไว้สำหรับผู้เชื่อเพื่อเราจะต่อต้านยุทธอุบายของพยามารได้ ให้เรามีความเชื่อว่ายุทธภัณฑ์ที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้มีฤทธิเดชมีการเจิม แล้วก็เป็นวิธีที่จะทำให้เรามีชัยชนะ แม้ว่าเราจะอธิษฐานมากมาย แต่ถ้าเราไม่มีชุดสวมใส่ชุดทหาร หรือสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า เราอาจจะไม่ผ่านก็ได้นะ เพราะว่าเราอธิษฐานเสร็จต่อสู้กับมารด้วยคำพูดของเรา แต่ว่าเราก็ไม่ได้สวมใส่ชุดของพระเจ้า นี่ก็เป็นเหตุให้เรามีช่องว่างช่องโหว่ในการถูกโจมตี และเราก็ไม่ได้ใช้ชุดยุทธภัณฑ์ที่เข้ามาสวมใส่ในการต่อสู้ทุกครั้ง เราต้องมีพระคำ เราต้องมีพระเยซู เราต้องมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่พระเจ้าจะเตรียมให้กับเราด้วย คำอธิษฐานของเราจึงจะมีประสิทธิภาพประสิทธิผล บางครั้งเราอธิษฐานแต่เราไม่ได้ใส่ใจเรื่องที่เราอธิษฐาน เราก็ไม่สวมใส่ยุทธภัณฑ์ด้วย นี่เป็นเหตุให้คริสเตียนไม่สามารถที่จะมีชัยชนะต่อมารร้ายได้ เพราะนั้นก็ขอหนุนใจนะคะ การที่เราใส่ใจสนใจสิ่งที่พระเจ้านะสั่งเรา หรือว่าแล้วก็พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราเรียบร้อยแล้วก็คือจงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า เพื่อจะต่อต้านยุทธอุบายของพญามารได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทราบว่าเรามีศัตรูที่มองไม่เห็นก็คือมารซาตาน และการที่เรามองไม่เห็นเราก็เป็นฝ่ายเสียเปรียบ ถ้าเราไม่ต้องการเสียเปรียบก็คือเราต้องทำตามพระคำ เราต้องดำเนินชีวิตตามพระวจนะ เราต้องดำเนินชีวิตตามที่พระเจ้าสั่ง ก็คือพระเจ้าบอกให้เราสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดนะคะ ไม่ใช่บางชุด เราก็ต้องสวมทั้งชุด ให้เรามาตรวจสอบ ถ้าเรามียุทธภัณฑ์ทั้งชุด การอธิษฐานของเรานะคะนะที่เข้มข้นอยู่แล้วก็เป็นเหตุให้เราลุดหน้าต่อไป เข้มแข็งและกล้าหาญ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยยืนหยัดแล้วก็ต่อสู้อย่างองอาจ อย่างผู้มีศักดิ์ศรี แล้วก็มีชัยชนะ อาเมน ฮาเลลูยา นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องมาไตร่ตรอง แล้วก็คิดถึงสิ่งที่พระเจ้าสั่งเรา นะเราจะชนะวิธีไหน เราจะทำวิธีไหนก็มีบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิล พระองค์ไม่ได้ปล่อยให้เราต่อสู้โดยลำพัง พระองค์เตรียมชุดยุทธภัณฑ์ และพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเรา และพระองค์ต้องการให้เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า เพราะฉะนั้นการอธิษฐานเป็นการที่เราเชื่อมต่อกับพระเจ้า สัมพันธ์กับพระเจ้า ชุดยุทธภัณฑ์ของเราจะกลายเป็น เขาเรียกว่าเสื้อผ้าฝ่ายวิญญาณปกป้อง และก็ให้ฤทธิเดชกับเรา เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ขอให้เราที่จะรู้นะคะว่ายุทธภัณฑ์ทั้งชุดเนี่ยไม่เพียงแต่เราท่องได้รู้ทั้งชุดว่ามีอะไรบ้างที่จะมาสวมใส่ เราก็ท่องได้ เราก็รู้ได้ว่าชุดนั้นชุดนี้นะอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ไม่เพียงพอ เราจะต้องรู้ว่าชุดที่เราใส่เนี่ยมีฤทธิเดช เราต้องเชื่อ เราจะสวมยุทธภัณฑ์แต่ละชิ้นแต่ละชุดเข้ามาเนี่ย เราต้องใช้ความเชื่อ เชื่อว่าหมวกเหล็กก็คือหมายถึงพระเยซูคริสต์เป็นความรอดของเรา เราต้องมีพระเยซูในการที่จะมีสิทธิอำนาจในการที่จะใช้สิทธิ์ในการเป็นลูกของพระเจ้า และพระเยซูถึงจะปกป้องเรา เราต้องเชื่อว่ายุทธภัณฑ์ที่พระเจ้าเตรียมไว้ มันมีการเจิมพิเศษมีฤทธิเดช ถ้าคนคนนั้นให้คุณค่าและก็ตอบสนองชุดนั้นด้วยการที่เราเชื่อมต่อกับพระเจ้า ทุกครั้งที่เราอธิษฐานและเราสวมชุด เรากำลังเชื่อมต่อกับพระเจ้าและฤทธิเดชของพระเจ้าจะทำงานอย่างไม่ธรรมดา เรากำลังใช้สิทธิอำนาจที่ถูกต้อง แต่ถ้าเราไปต่อสู้กับมารด้วยวิธีของเรา ไม่สวมยุทธภัณฑ์ เราก็ไม่เชื่อว่ายุทธภัณฑ์ที่พระเจ้าให้นั้นน่ะจะมีสิทธิอำนาจมีฤทธิเดชที่จะปกป้องในชีวิตของเราที่จะเอามาสวมใส่แล้วเมื่อเราสวมใส่แล้วจะมีสิทธิอำนาจต่อต้านยุทธอุบายของพญามารได้ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าเราต้องใช้ความเชื่อเราต้องสวมใส่ด้วยความเชื่อเราต้องรู้คุณค่ายุทธภัณฑ์แต่ละชุดแต่ละชุด มีการเจิมมีสิทธิอำนาจ มีฤทธิเดช เพราะฉะนั้นอย่าเพียงแต่รู้แต่จงเชื่อ และก็สวมใส่ทุกวี่ทุกวัน แล้วเราจึงจะสามารถยืนหยัดและต่อสู้ แล้วก็โจมตีศัตรูได้เราไม่ต้องตกอยู่ภายใต้ความหวาดกลัว ไม่ว่าสถานการณ์จะน่ากลัว ไม่ว่าสถานการณ์รอบข้างเราจะเป็นอย่างไร ถ้าเราเชื่อมต่อกับพระเจ้าโดยการอธิษฐานและด้วยการสวมใส่ยุทธภัณฑ์แล้วก็ไม่สำคัญว่าเราจะเจออะไร เราจะมีชัยเหลือล้น พระเจ้าจะปกป้องท่านแน่นอน อย่าเพียงอธิษฐานนะคะ สวมชุดด้วย บางคนอธิษฐานจังแต่ไม่เคยสวมชุดพระคำของพระเจ้าก็ไม่เอามาใช้ ชุดไหนที่ว่าดีๆเราก็เปื้องทิ้งหมดเราต้องฟังคำสั่งดีๆจง ก็คือคำสั่งจงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุด ของพระเจ้า เพื่อจะต่อต้านยุทธอุบายของพญามารได้ ให้ความสำคัญกับชุดให้ความสำคัญกับคำสั่งของพระเจ้าแล้วก็เชื่อมต่อกับพระเจ้าด้วยการอธิษฐาน มากขึ้นและเข้มข้นมากยิ่งขึ้นการสวมใส่ยุทธภัณฑ์ของพระเจ้าจะไม่มีปัญหาด้วยเพราะเราจะมีกำลังฝ่ายวิญญาณด้วยเราจะมีสิทธิอำนาจด้วยเราจะมีฤทธิเดชและชุดนั้นแหละจะทำให้เราปลอดภัย นี่คือทำไมพระเจ้าสั่งเราเพราะว่าเราจะรับการปกป้องเราจะปลอดภัยที่ผ่านมาให้ผ่านไปหลายครั้งเราแค่อธิษฐานแต่เราไม่ใส่ใจในการที่จะสวมชุด ชุดแต่ละชุดรู้แต่ไม่สวมอธิษฐานแล้วพอแล้วไม่พอ เราต้องเชื่อฟังพระคำเราต้องลุกขึ้นทำตามพระวจนะให้ท่านไปอ่านไปศึกษาในเอเฟซัสบทที่หกตั้งแต่ข้อที่สิบเอ็ดจนถึงข้อที่สิบแปดนะคะ สำคัญมากๆที่เราจะใส่ใจสนใจในการที่จะสวมยุทธภัณฑ์ของพระเจ้าเราจะได้รับพระพรนั่นคือประโยชน์มหาศาลที่เราจะได้รับเราอย่าไปสู้รบด้วยกำลังและความสามารถของเราในการที่จะออกรบในการที่จะต่อสู้สงครามฝ่ายวิญญาณเราต้องมีชุดเราต้องสวมชุดเราต้องเชื่อว่าสิ่งที่พระเจ้าเตรียมให้กับเรานั้นมันมีความหมาย มันบ่งบอกว่าเราจะชนะเพราะเรากำลังเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นคำสั่งของพระเจ้านะคะ จงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าไม่ใช่บางชิ้นเท่านั้นพระคำของพระเจ้าไม่ได้กล่าวว่าอย่างนั้นทั้งชุดพระคำพระเจ้าว่าจงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า ไม่ใช่บางชิ้นบางชุดเพื่ออะไรคะเพื่อที่จะทำให้เรายืนหยัดต่อสู้กับมารร้ายนั่นเป็นสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบในส่วนของเราขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าเตรียมชุดให้กับเราแล้วเราอย่าไปเอาชุดอื่นมาใส่ มันจะไม่ชนะแต่เราจะต้องให้ความสำคัญกับชุดยุทธภัณฑ์ของพระเจ้า เอเมน เราทุกคนทราบแล้วว่ายุทธภัณฑ์ของพระเจ้าคืออะไร ถ้าไม่ทราบก็ไปอ่านเอเฟซัสบทที่หกนะคะ เราผู้ที่ถูกสร้างใหม่นั้นเราจะต้องเรียนรู้พระวจนะเรียนรู้พระคำ นะมีความเชื่อมีข่าวประเสริฐเป็นฤทธิเดช มีการที่เราจะ ถือดาบพระแสงของพระเจ้าฟาดฟันกับศัตรูไม่ใช่ว่าเราแค่อธิษฐานแต่เราไม่ได้ลุกขึ้นในการที่จะเชื่อพระคำเป่าประกาศพระคำใช้พระแสงของพระเจ้ายืนหยัดในการต่อสู้และเราก็หนักไปกว่านั้นใครชวนเราไปทำบาปใครชวนเราไปทำชั่วเราไปกับเขาหมดเราก็ปล่อยพระเยซู ไม่สวมหมวก <laughs> ไม่ให้พระเยซูเป็นความรอดของเราเลยไม่รู้เราไปเอาอะไรมาสวม นี่เป็นเหตุทำให้เราเจอมารซาตานเล่นงานสะบักสะบอมวันนี้เราต้องทราบความจริงทั้งอธิษฐานทั้งสวมชุดเราจะชนะแน่นอนเราถูกสร้างใหม่โดยฝ่ายวิญญาณก็คือเราต้องรอดเราต้องมีชีวิตใหม่เราต้องบังเกิดใหม่และเราต้องเชื่อฟังสิ่งที่พระเจ้าบอกกับเราเราต้องสวมเสื้อผ้าหรือสวมยุทธภัณฑ์ฝ่ายวิญญาณก็คือยุทธภัณฑ์ของพระเจ้าไม่ใช่เสื้อผ้าที่เราหาซื้อหาใส่เอง นะคะ ไม่ใช่การแต่งกายภายนอกสวมใส่เสื้อผ้าที่เราใช้กันทุกวี่ทุกวัน ไม่ใช่มีดไม่ใช่ปืนไม่ใช่ดาบแต่เป็นพระแสง แห่งพระดำรัสของพระเจ้าพระแสงพระวิญญาณของพระเจ้าพระคำของพระเจ้านี่คืออาวุธฝ่ายวิญญาณของเราเราถึงจะต่อต้านยุทธอุบายของพยามารได้ ยุทธภัณฑ์อย่างอื่นต่อต้านไม่ได้ สวมยุทธภัณฑ์ของทหาร ในโลกนี้ก็ไม่ชนะ ไม่ใช่ว่าเราจะต่อสู้กับผีเราก็ไปยืมชุดของทหารมา <laughs> บางคนก็ไปซื้อมา ใส่ชุดทหารในโลกนี้เราก็ไม่สามารถชนะ เพราะว่าการต่อสู้นะในพระวจนะคำของพระเจ้าในเอเฟซัสบทที่หกข้อสิบสองก็คือการต่อสู้ของเราไม่ได้ต่อสู้ด้วยเลือดเนื้อแต่เราต่อสู้ด้วยฝ่ายวิญญาณ เราจะต้องมีพระเยซูเราจะต้องมีชุดยุทธภัณฑ์ของพระเจ้าที่จะสวมใส่เราถึงจะมีฤทธิเดชแล้วก็มีสิทธิอำนาจในการที่จะปราบมารปราบผีปราบซาตานปราบบาปปราบศัตรูที่มองไม่เห็นเรามองไม่เห็นศัตรูสิ่งที่เราจะชนะได้ก็คือจงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้านี่คือหลักการของพระเจ้าอย่าไปใช้วิธีการของเราเองเราต้องมีชุดทหารฝ่ายวิญญาณทหารของพระเยซูคริสต์เราต้องรับชุดยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า ทุกชุดอย่าปฏิเสธแม้แต่ชุดเดียวชิ้นเดียวแต่จงรับเข้ามาสวมใส่เพื่อเราจะต่อต้านกลอุบายของมารซาตานยุทธวิธีของมารนะมันไม่มีฤทธิเดชแต่มันมียุทธวิธีมันเขาเรียกว่ามันเหลืออย่างเดียวก็คือล่อลวงนี่แหละ มารซาตานมีเล่ห์เหลี่ยมมันร้ายนะคะมารร้ายก็ฟังแค่นี้ก็พอเพราะฉะนั้นเราอย่าไปนิ่งนอนใจจนเราเพิกเฉยไม่สวมยุทธภัณฑ์ไม่อธิษฐานไม่เชื่อมต่อกับพระเจ้าเราจะชนะได้ยังไง เราจะไปแย่งทรัพย์สมบัติที่มารซาตานกำลังกุมอยู่ได้อย่างไร บางทีเราออกไปค้าขายออกไปทำงานมีอาชีพการงานเราต้องอธิษฐานสวมยุทธภัณฑ์ไม่เพียงแต่ให้ผู้รับใช้พระเจ้าหรือหัวหน้าเซลล์ในการที่จะสวมยุทธภัณฑ์แล้วก็ออกรบอย่าไปเข้าใจผิดทุกคนต้องสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า เราต้องมี ทุกคนต้องมีเพราะเราเป็นทหารของพระคริสต์อย่าไปสวมเสื้อผ้าธรรมดาบางคนหนักไปกว่านั้นทั้งสวมเสื้อผ้าธรรมดาไม่พอแถมยังไปทำบาปแล้วก็ลุกขึ้นต่อสู้กับมารไม่มีวันที่คุณจะชนะได้วันนี้ขอท้าทายอย่าลืมยุทธภัณฑ์ อย่าลืมสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเพื่อเราจะดำเนินชีวิตมีชัยชนะ ถ้าเราเจอมารเราจะไม่สามารถที่จะชนะมันได้ถ้าเราไม่มีชุดยุทธภัณฑ์ของพระเจ้าถ้าเราไม่สวมใส่เพราะว่าพระเจ้าออกแบบชุดยุทธภัณฑ์ของพระเจ้าเมื่อเพื่อที่จะให้เราจัดการกับมารต่อสู้กับมารต่อสู้กับยุทธอุบายของซาตานไงคะถ้าเราไม่มีเราไม่สามารถจะยืนหยัดอยู่ได้เมื่อเราเจอปัญหา ในเอเฟซัสบทที่หกข้อที่สิบสามให้คุณสมจิตอ่านนะคะ
เพราะเหตุนี้จงรับยุทธภัณฑ์ของพระเจ้าไว้ เพื่อท่านจะสามารถต่อสู้ในวันชั่วร้ายนั้น และเมื่อทำทุกอย่างแล้วจะยังยืนหยัดอยู่ได้
เอเมน นี่คือพระวจนะนะทุกคนจะต้องเจอมีวันที่ชั่วร้ายด้วยมันมีเรื่องฝ่ายวิญญาณที่เราไม่เข้าใจ ที่เราจะต้องอาศัยการที่เราเชื่อมต่อกับองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็การที่เราสวมยุทธภัณฑ์ของพระเจ้ามารซาตานจะแตะต้องเราไม่ได้วันนี้ถ้าเรายังรีรอหรือว่าไม่ให้ความสำคัญในการสวมยุทธภัณฑ์แล้วก็ขอให้เราที่จะกลับใจใหม่พระเจ้ามีชุดไว้ให้กับเราต้องใช้คำว่ากลับใจเพราะมันเกี่ยวข้องมิติฝ่ายวิญญาณไปเดินในเส้นทางฝ่ายวิญญาณโดยไม่สวมชุดยุทธภัณฑ์ของพระเจ้ามันอันตราย การที่เราเป็นคริสเตียนนะคะถ้าเราไม่มีชุดที่พระเจ้าได้ทรงเตรียมไม่สวมใส่ไม่ใส่ใจไม่สนใจชุดยุทธภัณฑ์ของพระเจ้าแล้วก็เรามีสิทธิ์จะล้มลงเรามีสิทธิ์ที่จะพ่ายแพ้เรามีสิทธิ์ที่จะเจอสถานการณ์ร้ายๆที่มันซาตานมันกำลังแผงฤทธิ์หรือมันกำลังต่อสู้ต่อต้านหรือทำลายผู้คนมากมายในโลกใบนี้เพราะว่ามันเป็นผู้ทำลาย นะมารซาตานลักฆ่าทำลาย แต่พระเยซูมาเพื่อจะให้ชีวิตและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ เราต้องเข้าใจเราต้องเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ต้องการที่จะให้เรานะฮะทำอะไรยังไงเราต้องเชื่อฟังให้ได้เพราะมันเป็นผลประโยชน์ของเราเรานั่นแหละจะได้รับผลประโยชน์ที่เราเชื่อฟังไม่ใช่พระเจ้า ยังไงพระเจ้าก็ชนะอยู่แล้วกับมารถ้ามันชนะพระเจ้ามันคงไม่ตกลงมาจากสวรรค์ลงมาเป็นผีหรอก เพราะฉะนั้นการที่เราต่อสู้พระเจ้าห่วงใยเราพระเจ้าจึงประทานชุดยุทธภัณฑ์ทั้งชุดมาให้กับเราให้เราเห็นคุณค่าให้เราสวมใส่ไม่เพียงแต่เราอธิษฐานเก่งแต่นักอธิษฐานตัวจริงเสียงจริงจะต้องใส่ใจพระวจนะ จะต้องสนใจคำสั่งของพระเจ้าจะต้องสนใจเสื้อผ้าฝ่ายวิญญาณก็คือ ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเชื่อเรื่องยุทธภัณฑ์ สวมยุทธภัณฑ์แล้วเราจะปลอดภัยและเราจะไปต่อได้ทุกคนจะต้องรับผิดชอบเรื่องชุดทุกคนจะต้องใส่ใจสนใจเรื่องคำสั่งของพระเจ้าในการที่พระเจ้าสั่งเราจงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเพื่อจะต่อต้านยุทธอุบายของพยามารได้สวมเมื่อไหร่เชื่อเมื่อไหร่ชนะยืนหยัดด้วยชุดของพระเจ้า ต่อสู้ยืนหยัดโดยการที่เราเชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้าสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า นั้นบ่งบอกว่าเราเป็นคนไม่ยอมแพ้เพราะเรารู้ว่าเรามีศัตรูเพราะเรารู้ว่าเราเจอปัญหาแน่ๆเพราะเรารู้ว่าเราจะเจอเขาเรียกว่าเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้ายแต่ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าได้ทรงเตือนเราล่วงหน้าแล้วว่าจงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดอย่าสะเพร่า อย่าเลินเล่ออย่าเพิกเฉยอย่าประมาท ศัตรูของเรามองไม่เห็นนะคะ ถ้าเห็นนี่ก็พอจะหลบหลีกได้แต่เรามองไม่เห็นนะสิพระเจ้าถึงแนะนำถึงเตือนเราให้ใส่ใจสนใจยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเอเมน เมื่อเราสวมใส่เมื่อเราเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเป็นเหตุให้มารซาตานหมดกำลัง มันไม่มีอะไรที่จะมาต่อต้านต่อสู้กับเราได้ และมันจะหนีเราไป ที่หลายครั้งเนี่ยนะ มีแต่เราหนีมารเพราะว่าอะไร <laughs> เพราะเราไม่เคยสนใจ ชุดยุทธภัณฑ์ของพระเจ้า ไม่สวม แล้วก็ไม่ใส่ใจ ไม่เห็นคุณค่า และหนักไปกว่านั้น ไม่สัมพันธ์กับพระเจ้าเลย ไม่อธิษฐาน ไม่มาโบสถ์ ไม่อ่านพระคัมภีร์ ไม่สามัคคีธรรมกับใคร อย่าว่าแต่จะสวมชุด ไม่ใส่ใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณ สนใจอย่างเดียวจะหาเงินอย่างเดียว <laughs> สนใจอย่างเดียวจะทำสิ่งที่คุณต้องการ ด้านเนื้อหนัง หรือวิธีของโลก ไปฟังพระคำพระเจ้าในมัทธิว บทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบเก้า สิ จงผูกมัดผู้มีกำลังก่อน ผู้มีกำลังเราจะต่อสู้ด้วยกำลังของเนื้อหนังของมนุษย์ไม่ได้ เราต้องสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุด เราต้องมีพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าเท่านั้นชนะผี พระเจ้าเท่านั้นชนะซาตาน มันจะเข้มแข็งขนาดไหน พระเจ้าบอกกับเราว่า ถ้าเรามีพระคริสต์ เรามีสวมชุดยุทธภัณฑ์ของพระเจ้า เราจะผูกมัด เรามีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายแมงป่อง มีกำลังมากกว่ากำลังของศัตรู พระองค์ให้สิทธิอำนาจขนาดนั้น เราไม่สนใจเลยค่ะ เราสนใจชุดอะไรอยู่วันนี้ ขอบคุณพระเจ้าเรามีเสื้อผ้าที่สวยงาม ขอบคุณพระเจ้าเรามีหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความสามารถกำลังสติปัญญาในโลกนี้ไม่เพียงพอค่ะ ถ้าเราจะต่อสู้กับมารไม่เพียงพอ เราสู้มันไม่ไหวหรอก ถ้าเราจะชนะเราจะต้องมาสวมชุดยุทธภัณฑ์ของพระเจ้า เราถึงจะต่อต้านแล้วก็ต่อสู้กับมารซาตาน แล้วมันจะหนีเราไป มีพระคำมีพระวิญญาณ เรากำลังสวมใส่ชุดยุทธภัณฑ์ของพระเจ้า มีข่าวประเสริฐเป็นฤทธิเดช มีพระเยซูเป็นความรอดของเราทุกวัน เราต้องสวมใส่หมวกทุกวัน ไม่ใช่ว่าวันนี้เชื่อพระเยซู วันโอ้วันนี้พระเยซูเอาไว้ก่อน เดี๋ยวไปเชื่ออย่างอื่นก่อน ไม่ได้ เราต้องมีพระเยซูอยู่กับเราทุกวัน และเราต้องใช้สิทธิอำนาจทุกวัน ใช้ของประทานทุกวัน ใช้พระคำทุกวัน เชื่อพระคำทุกวัน ให้พระวิญญาณนำเราทุกวัน เราจะต้องให้ถ้อยคำของพระเจ้าที่เราพูดออกมา เป็นส่วนหนึ่งในยุทธภัณฑ์ เราเรียกว่าพระแสงของพระวิญญาณ เอเฟซัสบทที่หก ให้คุณสมจิตอ่านนะคะ ข้อที่สิบเจ็ด
จงเอาความรอดเป็นหมวกเหล็กป้องกันศีรษะ และจงถือพระแสงของพระวิญญาณ คือพระวจนะของพระเจ้า
เราต้องมี แล้วก็จงใช้ จงใช้ยุทธภัณฑ์นี้แหละ ที่จะต่อต้านทำให้มารซาตานเนี่ย มันไม่ควรจะอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ มันควรจะไปอยู่ที่ที่มันควรอยู่ก็คือใต้เท้าของเรา ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ได้ทรงประทานมาเหนือชีวิตของพวกข้าพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์เชื่อในเรื่องการสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าทั้งมีทั้งสวมทั้งเชื่อ แล้วเราจะยืนหยัดและยืนอย่างมั่นคงและต่อสู้กับมารซาตานแล้วมันจะหนีเราไป เราจะเลือกเส้นทางที่พระเจ้าจัดเตรียมให้เราจะฟังคำสั่งของพระเจ้า เราจะเป็นทหารที่สวมยุทธภัณฑ์ของพระเจ้า เพื่อเราจะต่อต้านยุทธอุบายของพญามารได้ แม้ว่าจะเจอปัญหามากมายเราจะไม่หวั่นไหวเราจะชนะทุกสถานการณ์ทั้งดีและไม่ดีเราสามารถที่จะโอ้ปลงจากการยืนหยัด รับมือกับทุกสถานการณ์ได้ไม่เพียงแต่รับแต่เราจะเป็นผู้บุกลุกด้วย ข้าพงขอบคุณพระเจ้าสำหรับยุทธภัณฑ์ทั้งชุดที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้สำหรับเราเพื่อเราจะปราบบาปปราบมาร และปราบยุทธวิธีกลอุบายของมารร้าย ด้วยโล่แห่งความเชื่อของข้าพระองค์ที่พระองค์ประทานผ่านในพระนามของพระเยซูเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับยุทธภัณฑ์ ขอพระเจ้าอวยพรเราที่จะมียุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า และมีใจเชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้า และใช้สิทธิอำนาจในฝ่ายวิญญาณสวมเสื้อฝ่ายวิญญาณคือยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า เข้ามาในชีวิตทุกวี่ทุกวัน ก็ปรุงอวยพรเราให้เราใส่ใจให้เราเห็นคุณค่าในสิ่งที่พระเจ้าตรัสจงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเพื่อจะต่อต้านยุทธอุบายของพญามารได้ ขอบคุณพระองค์น้อมรับพระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้ ขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
ชาโลมชาโลมพระเจ้าอวยพรค่ะ
เจ้าขอพระเจ้าอวยพรพระ
อวยพรค่ะ
น้องทุกคน
พระเจ้าอวยพรพี่น้อง
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะชาโลมชาโลม พี่น้อง
ชาโล
สวัสดีกระตู้สวยค่ะ
อาเมนอาเมนพออาจารย์แม่อาจารย์ค่ะ